ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คู่มือการใช้งานไม่ต้อง สิบ แข้งเอริกเทนฮากควรดึงร่วมทีมอีกรอบ ถือเป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้จัดการทีมฟุตบอลมักเซ็นสัญญากับนักเตะเก่า หลังย้ายไปทำงานให้กับสโมสรใหม่ เอริกเทนฮากก็อยู่ในข่ายนี้เช่นกัน หลังได้รับตำแหน่งกุนซือทีมแมนยูไนเต็ด และจัดแจงคว้าลิซานโดร มาร์ติเนซกับอันโตนีมาจากทีมอาแจ็กซ์ ผ่านมาถึงซัมเมอร์นี้กุนซือดัตเซ็นสัญญากับเมสันเมาท์ไปแล้วหนึ่งราย และจ่อได้อองเดโอนาน่าในทวารทีมอินเตอร์มิลานที่เคยร่วมงานกับเขาในทีมอาแจ็กซ์มาก่อนเช่นกัน ฉะนั้นแล้วหากผีแดงประสบกับปัญหาในการเสริมทัพเพิ่มเติมก่อนตลาดวาย นายใหญ่จากแดนทิวลิปก็สมควรมองไปที่ลูกทีมเก่า ซึ่งน่าจะลดความเสี่ยงต่อการควักกระเป๋าลงไปได้มาก เนื่องจากมีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี อองเดโอนาน่าตกเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนของแมนยูไนเต็ดทันทีที่ดาบิดเดคาย้ายออกจากโรงละครแห่งความฝัน หลังเฝ้าตาข่ายมาอย่างยาวนาน สิบสอง ปีและไม่ได้ต่อสัญญาใหม่ เคยรับใช้เทนฮากในทีมอาแจ็กซ์มาก่อนรวม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นัด นายทวารชาวแคเมรูนจึงไม่ใช่คนอื่นคนไกลของผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์ และน่าจะเซ็นสัญญากับสโมสรในอีกไม่ช้า โมฮัมเหม็ด คูดุส แม้ตำแหน่งนายทวารจะเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของแมนยูไนเต็ดในยามนี้ แต่เทนฮากเคยระบุเองว่ากระหายคว้าตัวกองหน้าคนใหม่มาเสริมทัพ ซึ่งแม้แฮร์รี่เคนจะถูกโยงกับสังเวียนแข้งโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นรายแรก แต่ชัดเจนว่าสเปอร์ไม่คิดปล่อยดาวยิงทีมชาติอังกฤษให้พ้นไปจากเล้าไก่ง่ายๆ ถัดจากเคนแล้วแมนยูไนเต็ดเบนเข็มมาให้ความสนใจราสมุสฮอยลุนแทน แต่โอกาสที่เทนฮากจะสมหวังยังเป็นไปได้ยาก เนื่องจากอตาลันตาต้องการค่าตัวศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กสูงไม่ใช่เล่น เมื่อเป็นอย่างนี้ทางออกที่น่าสนใจจึงอยู่ที่คูดุสดาวยิงวัย ยี่สิบสอง ปี ซึ่งกระซวกตาข่ายให้อาแจ็กซ์ซีซั่นก่อนได้ สิบแปด เม็ด บวกกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ อีกทั้งเข้าโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับทีมชาติกาหน้า ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ด้วยเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นคูดุสยังมีความยืดหยุ่นที่เล่นได้ทั้งตำแหน่งหัวหอกและตัวริมเส้น รวมทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรุก ไบอัน บ๊อบบี้ บ๊อบบี้คือหัวหอกหมายเลขเก้าขนานแท้และเทนฮากหวังเซ็นสัญญากับเขาตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อน แต่สุดท้ายเขาตัดสินใจเลือกย้ายกลับสู่อาแจ็กซ์หลังหมดสัญญายืมตัวกับอาร์เบไลป์ซิก ดาวยิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีผลงานพังประตูให้ทีมดังของลีกดัชซีซั่นก่อน สิบสี่ เม็ด และแม้จะต่อสัญญากับต้นสังกัดออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่หากเทนฮากไม่ได้กองหน้าคนใหม่จริงๆ เขาก็ควรหันไปทาบอดีตลูกทีมรายนี้อีกรอบ โซฟิยาน อัมราบัต เป็นอีกรายที่ถูกลือกับแมนยูไนเต็ดอย่างหนักในซัมเมอร์นี้ และเป็นอดีตลูกทีมของเทนฮากที่ เอฟ ซี อูเทรคซึ่งเขารับใช้เจ้านายชาวดัตช์ห้าสิบนัด ปัจจุบันอยู่ในสังกัดของฟิออเรนติน่าและร่ายลีลาในฐานะมิดฟิลด์ตัวรับได้อย่างเหนือชั้น ช่วยให้โมร็อกโกหลุดเข้าถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง มีแววย้ายสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่น้อยหากแมนยูไนเต็ดโละสกอตแม็กโทมิเนกับเฟร็ดได้สำเร็จ โดยเชื่อกันว่าทีมม่วงมหากาฬตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่หลัก สามสิบ ล้านปอนด์ เอสสัน อัลวาเรส เป็นขุนพลทีมอาแจ็กซ์อีกรายและน่าจะทดแทนอัมราบัตได้หากแมนยูไนเต็ดพลาดหวังในการเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ทีมฟิออเรนติน่านอกจากจะรับบทเป็นกองกลางตัวรับแล้ว ดาวเตะทีมชาติเม็กซิโกยังเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟได้เช่นกัน และเกือบได้ย้ายไปค้าแข้งกับดอร์ทมุนด์เมื่อไม่นานมานี้ แต่สุดท้ายเสือเหลืองตัดสินใจล้มแผน เนื่องจากทีมลูกหนังดัชเรียกค่าตัวนักเตะสูงปรี๊ด มาเซล ซาบิเซอร์ เพิ่งผ่านการร่วมงานกับเทนฮากมาหมาดๆโดยถูกแมนยูไนเต็ดยืมตัวมาจากบาเยิร์นในวันสุดท้ายก่อนปิดตลาดเดือนมกราคม ให้เป็นตัวแทนของคริสเตียนเอริกเซนที่บาดเจ็บ และโชว์ฟอร์มในสีเสื้อเรดเดวิลได้ไม่เลว ไม่ได้รับการเซ็นสัญญาอย่างถาวรเนื่องจากล้มเจ็บในช่วงท้ายซีซั่น อันทำให้สตาร์ทีมชาติออสเตรียต้องกลับไปรับใช้ทีมดังของบุนเดสลีกา แต่อาจไม่อยู่ในแผนของโทมัสทูเคิล ซึ่งหมายความว่าแมนยูไนเต็ดมีสิทธิ์ได้ตัวมาร่วมทีม หากตัดสินใจควักกระเป๋าจ่ายค่าตัวนักเตะ ไรอัน กราเฟนแบก พ่อค้าแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีสร้างชื่อได้ไม่ต่างอะไรกับจูดเบลลิงแฮม ช่วงที่เขาลงเล่นให้กับอาแจ็กซ์ภายใต้การปลุกปั้นของเทนฮาก แต่ย้ายไปสวมบทตัวสำรองอดทนกับบาเยิร์น เปิดปากกับ อี เอส พี เอ็น อย่างชัดเจนเมื่อเดือนก่อนว่าต้องการโบกมือลาทีมแชมป์ลีกเมืองเบียร์ หากซีซั่นหน้าจะยังได้โอกาสลงเล่นเพียงน้อยนิดเหมือนเดิม ผมแค่อยากเล่นมันเป็นเรื่องที่สำคัญในวัยของผม ผมหวังว่ามันจะเกิดขึ้นกับบาเยิร์น ไม่เช่นนั้นเราก็จะต้องมองหาทีมอื่น นูซาอี มาซาอุย ย้ายจากอาแจ็กไปค้าเกือกกับบาเยิร์นเมื่อซีซั่นก่อนเช่นกัน และไม่มีตำแหน่งในทีมตัวจริงอย่างถาวรเหมือนที่เจ้าตัวคาดหวัง แม้ตำแหน่งแบ็คขวาจะไม่ใช่พื้นที่ที่เทนฮากเป็นกังวล เนื่องจากเขามีทั้งเดียโก้ดาโลและอารอน วาน-บิสซาก้ารับผิดชอบ แต่หากกุนซือดัตนึกอยากเพิ่มทางเลือกให้กับตัวเอง ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีก็ถือเป็นลิสต์ที่น่าสนใจไม่หยอก แซจินโยเดส ยังไม่ชัดเจนว่าอยู่ในแผนของบาร์เซโลนาหรือเปล่า หลังดาวเตะทีมชาติสหรัฐถูกปล่อยให้เอซีมิลานยืมไปใช้งานเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา แต่เป็นนักเตะที่เทนฮากชื่นชอบ แมนยูไนเต็ดพยายามคว้าตัวแบ็คขวามากันไปจากทีมดังแห่งกาตาลัน แต่เขาเลือกจรดปากกากับปีศาจแดงดำ ทว่าในวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีซึ่งยังมีสิทธิ์พัฒนาฝีเท้าได้อีก เขาจึงถือเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจ ฮาคิม ซีเยกแม้แมนยูไนเต็ดจะมีปีกอยู่ในทีมหลายรายแต่ส่วนใหญ่เป็นปีกซ้ายโดยมีอันโตนี่รายเดียวที่กระชากลากเลื้อยทางด้านขวาซึ่งทำให้บรูโน่ เฟร์นันเดสถูกโยกมาเล่นตำแหน่งนี้ในบางเกม แน่นอนว่าเทนฮากเล็งฉุดดาวเตะวัย สามสิบ ปีให้ย้ายมาเป็นตัวสำรองของสตาร์ทีมชาติบราซิลเมื่อซัมเมอร์ก่อนแต่เชลซีต้นสังกัดของดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกกีดกันสุดฤทธิ์ กระทั่งผ่านมาถึงซัมเมอร์นี้ซีเยกตั้งเป้าอำลาทีมสิงห์บลูให้ได้และได้รับความสนใจจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียแต่ดีลเป็นอันต้องล่มลงไปแล้วท่ามกลางเสียงมาว่าเขาตรวจร่างกายไม่ผ่านเนื่องจากเคยมีปัญหาที่เข่าเทนฮากจึงยังหวังได้ร่วมงานกับเขาหากนึกอยากกลับไปทาบทามอดีตดาวเตะทีมอาแจ็คอีกรอบ ผีเตรียมเลหลังไร้เงาไบยี่และเตลเรสซ้อมมื้อล่าสุด แบบนี้หมดอนาคตแน่นอนแล้วเมื่อเอริกไบยี่และอเล็กซ์เตลเลสไม่ได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมปรีซีซั่นมื้อล่าสุดของสโมสร ทั้งคู่มีการกำหนดกลับช้ากว่าเพื่อนร่วมทีมส่วนใหญ่เพราะติดภารกิจทีมชาติในเดือนมิถุนายนแต่กระนั้นพวกเขาก็ไม่ได้กลับมารายงานตัวตามรายงานของ Manchester Evening News ไบยี่และเตลเรสไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากและไม่น่าจะมีชื่ออยู่ในทีมปีศาจแดงออกทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาอีกด้วย ทั้งสองเหลือสัญญาเพียงปีเดียวเท่านั้นแม้ว่าแมนเต็ดมีออปชั่นในการขยายเพิ่มออกไปอีกปีก็ตามแต่เป็นที่เชื่อกันว่าสโมสรพร้อมขายพวกเขาออกไปในซัมเมอร์นี้ สำหรับไบยี่ถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์เมื่อฤดูกาลที่แล้วและลงเล่น ยี่สิบสาม นัดรวมทุกรายการขณะที่เตลเลสไปเล่นให้เซบีย่าแบบยืมตัวลงสนาม สามสิบแปด เกม เดลี่เมลรายงานว่าดีนเฮนเดอร์สันนายทวารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่อย้ายไปร่วมทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วด้วยค่าตัวรวม ยี่สิบ ล้านปอนด์ เฮนเดอร์สันต้องดิ้นรนหาโอกาสลงเฝ้าเสาให้กับแมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่เดบิวต์เมื่อปี สองพันสิบห้า และถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับฟอเรสต์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว เจ้าป่าอยากได้มือกาววัย ยี่สิบหก ปีไปร่วมทัพอีกครั้งหลังจากเคลอนาบาสที่ถูกยืมตัวเมื่อเดือนมกราคมก็หมดสัญญาเช่าเช่นกัน ความคืบหน้าดีลย้ายไปซิตี้กราวเกิดขึ้นเมื่อฟาบริโซโรมาโนรายงานว่าแมนยูไนเต็ดปิดดีลคว้าอันเดโอนาน่าในทวารของอินเตอร์มิลานได้แล้วปีศาจแดงเจอปัญหาเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูนับตั้งแต่ดาบิดเดคอาหมดสัญญาทำให้พวกเขาเลือกขยายสัญญาทอมฮีตันเพิ่มออกไปหนึ่งปี อย่างไรก็ตามฮีตันยังมีโอกาสย้ายไปร่วมลูตันทาวน์ทีมน้องใหม่ได้หากว่าแมนยูไนเต็ดสามารถบรรลุข้อตกลงคว้าตัวไซออนซูซูกิผู้รักษาประตูของอุราวะเรดที่มีค่าตัว ห้า ล้านปอนด์ ไม่ได้เป็นกัปตันก็จะอยู่แฮร์รี่แม็กไกวร์เมินเวสต์แฮมพร้อมสู้แย่งตำแหน่งกับแมนยูแฮร์รี่แม็กไกวร์เซนเตอร์แบ็กค่าตัวแพงระยับของแมนยูไนเต็ดต้องการอยู่สู้แย่งตำแหน่งในทัพปีศาจแดงต่อไปแม้เวสต์แฮมยูไนเต็ดพร้อมที่จะกระชากตัวเพื่อช่วยชุบชีวิตอาชีพพ่อค้าแข้งก็ตาม เดวิดมอยส์ผู้จัดการทีมขุนค้อนแสดงความสนใจที่อยากได้ตัวปราการหลังชาวอังกฤษวัย สามสิบ ปีไปร่วมทัพแต่มีข้อแม้ว่าแม็กไกวร์จะต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงมากเพื่อให้เหมาะสมกับเพดานค่าจ้างในถิ่นลอนดอนสเตเดียม ขณะที่แมนยูไนเต็ดก็พร้อมที่ปล่อยผู้เล่นจำนวน สิบสาม รายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยหนึ่งในนั้นก็คือแนวรับทีมชาติอังกฤษด้วยโดยเหตุผลสำคัญเพราะพวกเขาต้องการหาเงินทุนจำนวน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพื่อซื้อแข้งใหม่มาร่วมทัพ ล่าสุดเดลิเมลสื่อดังในอังกฤษรายงานว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์เริ่มเปลี่ยนใจโดยยังมองว่าแม็กควายยังคงเป็นส่วนหนึ่งในขุมกำลังเรดเดวิลและจะไม่กดดันนักเตะให้ย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนอกจากนี้ผู้เล่นคนอื่นๆที่เคยมีข่าวจะโดนขายทิ้งตอนนี้สโมสรกลับลำแล้วและพอใจที่เห็นนักเตะเหล่านั้นพยายามต่อสู้เพื่อตำแหน่งของพวกเขา ขณะที่แม็กควายยังคงมีความสุขกับการได้อยู่เป็นสมาชิกของแมนยูแม้เจ้าตัวเพิ่งจะโดนปลดตำแหน่งกัปตันทีมอย่างเป็นทางการก็ตามโดยเจ้าตัวพยายามพัฒนาศักยภาพของตนเองด้วยการดึงริคาโด คาร์วัลโยตำนานกองหลังเชลซีและทีมชาติโปรตุเกสมาช่วยติวเข้มในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหวังจะดึงร่างทองของตนเหมือนตอนที่เล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้และทีมชาติอังกฤษกลับมา ทั้งนี้แม็กควายซึ่งลงเล่นตัวจริงแปดเกมในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมากลายเป็นตัวเลือกอันดับห้าของทีมโดยเทนฮากมักจะใช้งานลิซานโด มาร์ติเนซคู่กับราฟาแอล วารานและถ้าหากใครคนหนึ่งลงสนามไม่ได้เขาก็ใช้งานวิกเตอร์ลินเดเลิฟหรือขยับลุคชอจากตำแหน่งแบ็กซ้ายมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กแทน ดาเลนแอมโบสกูรูของทอล์กสปอร์ตออกโรงแนะแฮร์รี่แม็กควายกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมในซัมเมอร์นี้แม็กควายประสบปัญหาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงปีที่ผ่านมากลายเป็นตัวเลือกท้ายๆที่เอริกเทนฮากเลือกใช้งาน ทางด้านเวสต์แฮมเองต้องการเสริมแนวรับเช่นกันหลังเสียเครกดอสันไปในเดือนมกราคมถึงแม้ว่าคริสซูมาและนายเยฟอาร์เกิตจะทำผลงานได้ดีแต่เดวิดมอยส์ก็ต้องการเพิ่มตัวเลือกที่มีคุณภาพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและพวกเขาสนใจคว้าตัวแม็กควายในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจาก บี บี ซี Sport แอมโบรสได้กล่าวกับทอล์กสปอร์ตว่าการย้ายไปเวสต์แฮมจะเป็นการย้ายที่ดีสำหรับแม็กควายและทำให้เขาได้เริ่มต้นใหม่ในอาชีพค้าแข้งอีกครั้ง ในแง่อาชีพการค้าแข้งของแฮร์รี่ผมคิดว่าเขาควรย้ายออกไปหาโอกาสลงเล่นแอมโบรสกล่าว ผมคิดว่าเขาจะได้ลงเล่นที่เวสต์แฮมมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ เขาไม่ได้รับความไว้วางใจที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นนี่จะเป็นจุดที่เขาสามารถเรียกความมั่นใจกลับมาได้ อย่างที่คุณพูดเขายังมีดีในตัวผมคิดว่าเขายังมีคุณภาพพอโดยเฉพาะการเล่นในพรีเมียร์ลีกแอมโบรสยังเชื่อว่าแม็กควายได้รับคำวิจารณ์ที่ไม่ยุติธรรมระหว่างที่เขาค้าแข้งในโอลด์แทฟฟอร์ดและเขาไม่คิดว่าจะได้เห็นกองหลังรายนี้ย้ายทีมแบบยืมตัวในซัมเมอร์นี้ เขากล่าวเสริม ยี่สิบห้า ล้านปอนด์มีคำถามว่าเขาจะย้ายแบบยืมตัวได้ไหมไม่มีโอกาส หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ